ต่อมาเรามาดูการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ของครูคนที่ 3 นะคะ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 1 เนื้อหา เรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ เทคโนโลยีที่ครูใช้นะคะคือภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างช้าๆนะคะ วิธีการสอนของครูก็คือให้นักเรียนอธิบายและก็เปรียบเทียบการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างช้าๆนะคะ ในวัตถุที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งเมื่อเราวิเคราะห์องค์ประกอบของ TPACK ที่ครูใช้ในการออกแบบกิจกรรม การเรียนรู้แล้วพบว่าอยู่ในระดับการรับรู้ได้นะคะ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ครั้งที่ 2 เนื้อหาเรื่องความเร็วของเสียง เทคโนโลยีที่ใช้ก็คือใช้ Micro Computer Based Laboratory นะคะ แล้วก็ Simulation Experiment นะคะ วิธีการสอนก็คือใช้การสาธิตแบบบรรยาย การสาธิตการบรรยายแบบตอบโต้นะคะ เมื่อเราวิเคราะห์องค์ประกอบของ TPACK แล้ว พบว่า ครูมีความรู้อยู่ในระดับความเข้าใจได้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ ต่อมาเรามาดู ตารางสรุปความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ก็จะมีความเข้าใจ มโนมติของนักเรียนที่คลาดเคลื่อนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อครูได้ ทำกิจกรรมอันที่2นะคะ ก็คือ pre-test นะคะ พบว่านักเรียนมีความรู้ที่คลาดเคลื่อน แล้วก็มีความรู้ที่ถูกต้องนะคะ เมื่อ post-test แล้วนักเรียนมีความรู้ที่คลาดเคลื่อนนั้นลดลง แล้วก็มีมโนมติที่ถูกต้องทางวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นนะคะ การเปรียบเทียบก็คือมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ตัวดีนะคะ การปรับปรุงความเข้าใจเดิมของนักเรียนนะคะ ในชั้นเรียนนะคะ ก็คือ มีการปรับปรุงความรู้เดิมเกี่ยวกับเรื่องความเร็วของเสียงที่อุณหภูมิที่แตกต่างกันเนี่ย 34.38% แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องความเร็วของเสียงในวัตถุ เทสนะคะ นักเรียนมีความเข้าใจในมโนมติที่คลาดเคลื่อนลดลง แล้วก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องทางวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นนะคะ การเปรียบเทียบก็คือ มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ครูนักเรียนได้มีการปรับปรุงความเข้าใจเดิมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความเร็วของเสียงที่อุณหภูมิที่แตกต่างกัน 34.88% แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนความเข้าใจเดิมในเรื่องของความเร็วของเสียงในวัตถุที่แตกต่างกัน 12.50% นะคะ แล้วก็มีการปรับขยายความรู้ในชั้นเรียน เรื่องความเร็วของเสียงในวัตถุที่แตกต่างกัน 21.88% แล้วก็มีการเปลี่ยนกรอบความคิดเกี่ยวกับมีการเปลี่ยนกรอบความคิดเกี่ยว กับเรื่องความเร็วของเสียงในอุณหภูมิที่แตกต่างกัน 6.25%
จากการวิจัยพบว่า เฮ้ย ไม่ใช่ พบว่า ครูฝึกสอนวิชาฟิสิกส์ที่ใช้ TPACK ในการสอนได้มีการเปลี่ยนแปลงแนวความคิด และมีการสร้างแนวความคิดใหม่ขึ้น และพบว่าการสอนในครั้งที่ 2 มีประสิทธิภาพมากกว่าการสอนในครั้งแรก แสดงให้เห็นถึงความสามารถของ TPACK ซึ่งถือได้ว่าเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของครูผู้สอนวิชาฟิสิกส์ในอนาคต เพราะมีผลต่อการปฏิบัติการสอนของครูฟิสิกส์ นอกจากนี้ยังส่งผลโดยตรงต่อการเรียนรู้แนวความคิดในวิชาฟิสิกส์ของนักเรียน
Tell me, tell me 사랑을 말해줘. Tell me, tell me 네 사랑 전해줘. Love me, love me 내 품에 안겨줘. Kiss me, kiss me 너만을 사랑해. 네가 웃을 때 난 바보처럼, 내가 널 볼 때 넌 마치 예쁜 인형처럼 가슴이 너무 두근두근 두근거려. 너 때문에 난 하루하루 행복해져. I want you all my love. 너는 바라봐줘. 너만을 사랑해. 세상 모두 변해도 all my love. 너만 보면 뛰는 가슴 언제까지나 너만 담고 있을게. L-O-V-E girl. 내 손을 잡고 fly. L-O-V-E girl. 나를 make her fly high. L-O-V-E yeah. Yes, we can fly to the sky. L-O-V-E boy. I wanna take you there, baby.